ลบสิบสองนะครับ แล้วก็บวก สิบสองโอ้โห ปรับได้ ยี่สิบสี่ ระดับเลย ก็ปรับเป็นศูนย์แล้วกันนะครับ อ่า โอเค แล้วก็นี่ แล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งคือเสียบลาวาเลียแล้วมันหลวม แค่นั้นเอง อ่าเนี่ย เก็บลงไป โอ้โห ชาร์จแบบ นี่คือเสียงของ DJI Mic บวกกับลาวาเลียของ Rode นะครับ Rode เวอร์ชันแรกนะครับ ไม่ใช่ Rode เวอร์ชันสอง Rode เวอร์ชันสองจะเสียงดีกว่านี้ นี่คือ Rode เวอร์ชันแรก สมมติว่าใครมีแล้วก็เอามาเสียบใช้งานเนี่ย ผมถือว่าโอเค ช่องเสียบคุณก็ต้องอ้อมมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ มันเสียบได้ทั้งสองด้าน นี่คือดีมากๆเลยสำหรับ DJI แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือ กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาแกะกล่อง พรีวิว DJI Mic นะฮะแล้วก็มาลองเสียงกับ Rode Wireless Go เวอร์ชันสองนะครับซึ่งผมใส่อยู่เดี๋ยวผมจะใส่ใหม่ให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันเป็น Rode นี่ Rode เนี่ยต้องไปซื้อแม่เหล็กมาติดเสื้อไม่งั้นพอมันห้อยอย่างนี้แล้วมันย้อยหรือว่าถ้าคุณหนีบข้างในฮะ มันก็จะลังนะครับเดี๋ยวมาดู DJI Mic ตัวใหม่ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดประมาณนี้นะครับนี่คือ DJI Mic นะครับกล่องก็ประมาณนี้ฝ่ามือเดี๋ยวเทียบกับกล่อง DJI Osmo Pocket เนี่ยประมาณนี้ฮะเห็นไหม ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับเล็กๆแล้วเขาก็เขียนนู่นนี่นั่นนะครับนี่กล่องเขามี Dual Channel Recording ก็คือสามารถ Record โดยกดปุ่มหรือว่าเป็น Backup สองทางเลยนะครับถ้าคุณไม่กดปุ่มบันทึกก็จะมี Backup อยู่อยู่แล้วนะครับที่เขาทำมาให้นะครับ Backup นี่ก็จะเหมือนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ารถยนต์อ่ะพอเวลามันเต็มมันก็จะบันทึกซ้ำไปเรื่อยๆนะครับแต่เวลาเรากดอัดโดยตรงเนี่ยไฟล์เสียงของเราก็จะไม่โดนทับซ้อนนะครับก็จะเป็นไฟล์เสียงของเราแยกเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรในการใช้งานนี่ถือว่ากว้างมากๆแล้วก็ไกลมากๆหันหลังพูดอะไรสะดวกสบายแล้วเขาบอกว่าสัญญาณตัวนี้ดีมากเดี๋ยวจะไปลองทดลองแบบคนเยอะๆให้ดูนะครับว่าสัญญาณ สองจุดสี่ เนี่ยมันรอดหรือไม่รอดนะครับโดยปกติแล้ว Rode Wireless Go ตั้งแต่เวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยเอาไป test คนเยอะๆช่องนนซีหรือไป test ถ่ายรายการใน Exhibition Hall Motor Show หรืองานไบเทคบางนาครับผมสัญญาณค่อนข้างดีไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยขาดพอเป็นเวอร์ชันสองเนี่ยสามารถบันทึกเสียงได้โดยตรงคือขาดก็ช่างมันนะฮะมันก็บันทึกตัวมันแล้วก็มาเสียบกับคอมเข้านะครับแต่ตัวนี้นะครับดีนะครับแค่นั้นแหละแกะออกมาฮะ นี่ โอ้ packaging เขาดีนะครับแกะมาจะเป็นอย่างนี้เขาบอกว่า in the box นี่ก็มีภาษาจีนนะครับจากหวังเสาหมาหั่นเขาก็จะแถมมาให้เป็น charging case receiver transmitter สองอันนะครับอะไรเนี่ย เออนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู แกะมาปุ๊บจะเป็นแบบนี้แยกมานะครับแล้วก็ข้างล่างมาเป็นแบบนี้นี่นี่ก็คือกล่องเคสของเขา ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้งไม่มีอะไรนะครับมาพังทลาย เป็นประมาณนี้ครับกล่องของเขานี่ดีไซน์วิศวกรดีไซเนอร์ของ DJI เขาค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับสามารถดีไซน์อะไรก็ไม่รู้นะครับมาอยู่ในกล่องเดียวกันได้เหมือน DJI Pocket สองนะครับทำมาได้แกะออกมาตัวเคสเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกเลยว่ามันสวยมากจริงๆครับมันเป็นลายแบบ feeling การจับคือวัสดุดีมาก DJI ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่แบบเงาแวบๆนะครับทำมาแบบด้านสวยมากๆนะครับแล้วก็เวลาคุณจับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่ป้องแปงเลยคือวัสดุมันค่อนข้างแข็งแรงมากๆคุณลองไปจับตัวจริงดูครับคุณจะรู้สึกว่าเนี่ย แค่นี้มีเสียงแค่นี้แล้วก็ไม่ป้องแป้งเลยเนี่ยเห็นไหมด้านหลังนั่นเนี่ยไอ้เสียบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับก็มีมาให้ก็รองรับการชาร์จแล้วก็มีแท่นข้างล่างเนี่ยเอาไว้วางแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยเคลื่อนไปไหนนะครับ อืม มันก็เหนียวนะครับเป็นยางตรงนี้ซึ่งดีไซน์มาดีมากๆครับข้างหลังก็เป็นบานพับนะครับออกมาแบบนี้ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ย น้ำหนักฝาแม่งอย่างดีอ่ะคือแบบ คือตอนแรกผมดูรีวิวคนอื่นไม่คิดว่าจับจริงๆมันจะแบบมันว้าวมันดีขนาดนี้อันนี้ผมซื้อมาจากร้านเทพแกจเจ็ตนะครับขอบคุณเทพแกจเจ็ตนะครับที่เป็นธุระจัดสรรจัดหามาให้นะฮะแกร็บนึกว่าขับ Lamborghini เร็วมากนะครับก็มีขายทั้งซูมทั้งเทพแกจเจ็ตนะครับหรือแมนบิ๊กคาเมล่าแต่ขอขอบคุณเทพแกจเจ็ตนะครับสั่งซื้อกับเทพแกจเจ็ตรวดเร็วนะครับรับประกันดี โอ้โหฝาแม่งโคตรดีครับ พอแปะฝามางี้ก็จะมีไฟเตือนนะครับมีอยู่สี่ช่องด้วยกันไฟเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ทำออกมาดีเหมือนกันมันไม่ใช่หลอดไฟแบบกากๆอ่ะมันเป็นหลอดไฟแบบให้ feeling ของความละมุนของสีขาวอ่ะคือมันเจ๋งมากๆครับคุณผู้ชมคือไม่รู้จะอวยยังไงดีนะมันทำมาดีจริงๆอ่ะแกะออกมาเนี่ยถ้าเกิดคุณได้ดูแบบหนังไซไฟต่างๆนานาที่มันมีพวกหุ่นยนต์หุ่นอะไรเหมือนกันเลยแล้วหน้าจอตรงนี้นะครับของตัวรับเนี่ยหน้าจอมันค่อนข้างชัดและสว่างมากครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูอ๋อเป็นแม่เหล็ก ดูดลงไปฮะ โอ้หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ด้วยหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี สว่างชัดโอ้โหคมเลยนะครับจะแสดงการชาร์จนะครับการชาร์จก็ขึ้นสีเขียวแบบนี้แกะออกมา ผมมีน้ำหนักค่อนข้างจะหนักกว่า Rode เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมีมอเตอร์สั่นด้านในแล้วตอนที่คุณดูในรีวิวต่างๆนานาครับหรือดูในรีวิวเราครับมันดูเหมือนว่าเป็นพลาสติกก้องแก๊งไม่เลยคือคุณจับแล้วมันแบบมันหนึบมันแน่นอ่ะคือมันคุณภาพจริงอ่ะตอนแรกผมดูผมนึกว่ามันเป็นแบบบ้องแบงเบาๆไม่ใช่เลยครับมันไม่ใช่ที่เห็นอ่ะจะอวยยังไงให้คุณคุณไปจับตัวจริงคือผมบอกเลยว่า material มันดีมากน้ำหนักมันดีมากนี่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ DJI ทั้งนั้นเลยนะครับผมซื้อมาเองแล้วผมอยากอวยจริงแม่งดีมากแล้วไฟสีเขียวอ่ะคุณอาจจะดูผ่านกล้องเนี่ยมันจะเป็นไฟแบบสีเขียวธรรมดาใช่ไหมแต่คุณมาดู feeling ไฟมันอ่ะมันเป็นไฟสีเขียวแบบเขียวสวยอ่ะคือวัสดุทุกอย่างที่ใช้มันดีมากเลยนะครับแล้วถ้าคุณไม่ชาร์จในเคสคุณก็สามารถใช้ Type C ชาร์จตรงนี้ได้นะครับมีปุ่มเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็มีปุ่ม Record พอกดปุ่ม Record ก็จะขึ้นไฟเขียวอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกเวลากดปุ่ม Record เนี่ยเสียงเราจะโดนเก็บไว้ไม่โดนบันทึกซ้ำบันทึกทับแต่ถ้าเกิดเราไม่กดเลยมันเป็นสีแดงพูดผิดนะครับเป็นสีแดงคือบันทึกเราไม่กดเลยมันก็จะมี backup ไว้ในตัวมันอยู่แล้วแค่เสียบเข้ากับคอมมันขึ้นเป็น drive เหมือนเสียบ เอส ดี card ขึ้นมาเลยดึงง่ายถ้าเป็น Rode มันต้องใช้โปรแกรม Rode Central ใช่ไหมตัวนี้เสียบปุ๊บมันดึงไฟล์เข้าได้เลยนี่ง่ายและแก้ปัญหามาให้เรียบร้อยครับมีแม่เหล็กตัว Rode เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดคุณจะใส่เสื้อยืดเสื้ออะไรแล้วมันจะต้องแบบติดคอติดอะไรคุณมาใส่ตรงเนี้ยมันจะต้องซื้อแม่เหล็กครับประมาณเจ็ดร้อยบาทของ Rode นะครับเพื่อจะมาติดกับตัวไมโครโฟนแล้วให้มันหนีบติดกับเสื้อตรงนี้แต่ตรงนี้เนี่ยคุณแค่แกะแม่เหล็กครับ โอ้โหแม่เหล็กแม่งโคตรแน่นนะครับคุณผู้ชม โอ้แล้วดูข้างหลังครับเขา paint อะไรไม่รู้ครับ DJI Mic แล้วมาลองงองแงงสลองงองแงงมากมายฮะทำให้รู้สึกว่าของแพงจริงๆฮะโอ้โห บานอันนี้ยังทำมาดีเลยอะเจ๋งจริงๆ มีปุ่ม record นะครับ แล้วก็ปุ่ม pair ด้านซ้ายก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ Type C ในการชาร์จ ด้านบนก็ตัวนี้เป็นไมค์นะครับ
Okay.
แล้วก็มีตัวเกี่ยว Dead Cat ได้นะ เอาไว้กันลม ตัวนี้เป็นเสียบไมค์ลาวเลียเดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาติดกันนี้ก่อนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวลองเต้นอ่ะเด้าจากไหนก็ ไม่ตกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะคุณผู้ชมมันแน่นมากวิตกว่ะตกว่ะมันต้องติดกันจริงๆฮะแต่มันจะไม่ตกนี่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 โอ้แม่เหล็กมันแน่นมากครับจดบันทึกกดไปกดมา คือคุณจะเลื่อนตรงไหนก็ได้นะในเสื้อเนี่ยคุณเห็นไหมคุณจะเลื่อนตรงไหนก็ได้แต่ให้มันอยู่ในแถบแม่เหล็กมันติดหมด ซึ่งโอ้โหไม่เสียทรงแต่มัน Rode เนี่ยมันจะแบบมันจะหักลงคอเสื้อ แต่เนี้ยมันไม่เสียทรงเห็นไหมต้องการความเท่คุณก็เลื่อนมาตรงหัวนมฮะปิดหัวนมได้ นี่เป็นไงสวัสดีหัวนมคุณชูนะครับผมประมาณนี้นะครับเอาออกก็ง่ายมากๆนะครับถ้าดึงออกเนี่ยมันจะดึงยากแค่คุณสไลด์ปุ๊บอย่างเงี้ยออกเลยสไลด์ให้มันเป็นแบบเนี้ยสไลด์ให้มันเป็นอย่างเงี้ยฟืดแบบเนี้ยมันจะออกนะครับแต่ถ้าดึงออกจากกันมันดึงยากเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ใหม่สไลด์ออกจากกันนี่อย่างนี้ก็ออกนะครับถือว่าโอเคเลยโอ้โหมีแม่เหล็กติดมาให้ด้วยค่ะดีมากๆเลยครับคือผมได้ให้คุณมาจับจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนในคือผมดูรีวิวมาหลายเจ้ามากมันดูเป็นวัสดุก้องแกงมากแต่คุณมาดู
Okay.
material จริงๆมันทำมาโคตรดีอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอา Rode มาเทียบนะครับขนาดตัวของมันนี่คือ Rode มันก็จะสูงกว่า Rode ประมาณ สองสาม มิลประมาณ สองสาม มิลสูงกว่าแต่มันได้แคบกว่าประมาณเกือบเท่าตัวเลยมันอยู่ที่ประมาณเศษอ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเห็นไหมเนี่ยนี่คือเทียบขนาดของ Rode นะครับโอ้เศษสองส่วนสามแล้วกันไม่ดีไม่ถึงด้วยซ้ำเกือบจะครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเกือบจะเป็นครึ่งหนึ่งของความกว้างของเขานะครับแต่น้ำหนักหนักกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวน้ำหนักขึ้นมานะครับน้ำหนักระหว่างตัว DJI Mic กับ Rode Wireless Go สองขึ้นมานะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่แต่นี้โหมันเล็กมากเลยนะนี่เล็กๆครับถ้าอยากเบากว่านี้ก็แกะตัวแม่เหล็กออกแล้วก็หนีบอุ้ยเบาพอๆกันนะถ้าไม่ใส่แต่อย่างว่ามันมีตัวแม่เหล็กในการสั่นนะครับในการสั่นของมันเนี่ยเวลาเราปิดไมค์อย่างเงี้ยฮะมันก็จะตืดมันจะสั่นตืดนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเวลามันสั่นดูนะเนี่ยเสียงสั่นผมเรียกว่า build quality หรือวัสดุที่ใช้อะครับมันดีกว่า Rode เลยอะอันนี้ผมพูดโดยแบบความเป็นกลางมากๆเลยนะมันดีกว่า Rode เลย build quality แบบตัววัสดุที่ใช้อะงานอะไรพวกนี้นะครับทำมาดีมากนะเนี่ยขนาดประมาณนี้นะครับ DJI Mic แล้วก็เวลาใส่เข้าไปครับคุณผู้ชมเนี่ยมันดูดเข้าไปมันเป็นแม่เหล็กดูดปุ๊บทีนี้เราจะมาดูตัวรับแล้วกันนะครับตัวรับเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดเหมือนตัวส่งนะครับตัวรับเนี่ยเราต้องเอามือดันเข้าไปให้มันชาร์จแต่ตัวส่งเนี่ยพอเราชาร์จปุ๊บเราวางปุ๊บมันดูดเข้าไปเลยแต่ตัวรับเนี่ยเราต้องให้มันเข้าล็อกแล้วเราก็ดันปุ๊บเพื่อชาร์จนะครับนี่ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ปุ๊บ receiver transmitter โอเค receiver กดออกมา ผมจะเทียบขนาดให้ดูนะครับ ขนาดของ Rode กับขนาดของ DJI Mic นะครับ DJI Mic คือของ Rode เนี่ยตัวรับเนี่ยมันก็มีขนาดเท่ากับตัวส่ง ฉะนั้นผมจะเทียบให้ดูอย่างนี้ มันก็จะมีความอ้วนที่อ้วนกว่านิดหน่อยอ่าเนี่ยฮะอ้วนอ้วนกว่านิดหน่อย มันก็จะหนากว่านิดนึงเห็นไหมมันจะหนาตัวพลาสติกตรงนี้หนาขึ้นมา แล้วก็ความกว้างเนี่ยก็กินมันนิดนึงนะครับ กินของ Rode มันนิดนึงอยู่ประมาณนี้เห็นไหม แต่ว่ามันสั้นกว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็ถือว่าเล็กครับ เดี๋ยวเราเอาคลิปออกมาก่อนนะฮะ คลิปปุ๊บ อ่ะ ผมจะประกอบตัวคลิปของมันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ใส่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ทีนี้พอใส่เนี่ยเวลาจะใส่ชาร์จเนี่ยก็ใส่ได้อยู่นะปุ๊บนี่เข้าไปก็ชาร์จเหมือนกันอ๋อผมรู้ละมันต้องใส่ตัวหนีบก่อนมันถึงจะดูดแบบพอดีเนี่ยดูดไปแต่ยังไงก็ต้องกดให้มันแน่นอยู่ดีฮะ ใส่คลิปหนีบไปนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ ซึ่งเขาดีไซน์ดีตรงที่เวลาเราใส่มาบนกล้องเนี่ยเราดูหน้ากล้องเราก็จะเห็นจอตรงนี้แต่ Rode เนี่ยเวลาเราดูหน้ากล้องเนี่ยเราจะต้องดูข้างบนเพราะว่าจอมันอยู่ตรงนี้ฮะจอ Rode มันจะอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้จอ Rode มันอยู่ข้างบนอย่างนี้เวลาเราจะดูสถานะเราก็ต้องเอื้อมมาดูข้างบนนะครับแต่ถ้าเป็นจอ DJI เห็นไหมจอมันอยู่ตรงนี้เวลาเราเสียบกล้องอ่ะมันก็จะเป็นแนวนี้เราก็สามารถมองเห็นตรงนี้ได้เลยว่าเออมันเห็นสถานะอยู่ตรงนี้แต่ของ Rode เนี่ยเราก็ต้องเอื้อมไปมองข้างบนนะครับมันถึงจะเห็นโอ้โหมันแก้ปัญหามาแบบทุกอย่างครับแล้วก็ touch screen นะครับคุณผู้ชม touch screen เหมือน touch โทรศัพท์เลยอ่ะมัน touch ดีมากจังวะวันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ยโอเคเวลาอ่ะตีสองปึ๊บเซตครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาสักหนึ่งตัวปึ๊บเปิด อ่ะเนี่ยติดแล้วนะครับพอเราเปิดมันก็ติดแต่มันขึ้นตัวเลขสองนะครับเดี๋ยวตัวเลขหนึ่งขึ้นมา ปึ๊บเบามากเลยอ่ะตัวรับมันเบามากครับนี่คือตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะดูด้านขวานะครับเนี่ยหนึ่งอยู่ด้านนี้สองอยู่ด้านนี้อ่ะเดี๋ยวเราเก็บตัวสอง ปึ๊บ ปิด ดูว่ามันจะปิดไหมตัวสอง เราปิดอ่าพอปิดกล่องประมาณห้าวิมันก็จะปิดตัวสองไปนะครับนี่ตัวหนึ่งขึ้นมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะโอเคก็เสียง จากที่ดูมาก็มีการทดสอบเสียงนะครับมันจะมีเสียงที่หนากว่าตัว Rode Rode มันจะแฟตกว่าที่ผมบอกผมแล้ว Rode มันจะไปทำต่อได้นะครับแล้วก็ไฟล์ที่มันเอาลง Rode Central มันเอาไปปรับแต่งต่อได้แต่ว่าตัวนี้คือเน้นง่ายๆจบเลยซึ่งผมชอบเน้นง่ายๆเพราะว่าผมไม่ค่อยปรับอะไรอยู่ละเน้นคุณภาพจากไมค์วาลาวิเลียอะไรมากกว่าซึ่งตัวนี้มันแก้ปัญหามา Rode จะไม่มีการเสียบรูหูฟังมอนิเตอร์ได้แต่ตัวนี้ครับสามารถเสียบรูหูฟังมอนิเตอร์ได้นะครับนี่แล้วก็เอานี่ก็คือเส้นสายที่ไปเสียบกับกล้องนะครับเวลาเสียบกับกล้องมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เสียบกับกล้องมันอย่างนี้โอ้จอมันชัดมากเลยนะครับจอชัดมากเลยคุณภาพมันดีมากอ่ะมันดีจริงๆคุณภาพมันแบบมันแน่นมันมันกระชับมันดีไปหมดอ่ะดูดิคือเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีผมขอหอมทีดิโอ้ดีใจเนี่ย เดี๋ยวมาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่ามีถุงมีถุงเวลาเราพกไปเราก็พกไปทั้งถุงนะครับซึ่งพอเราพกถุงเนี่ยมันก็จะมีพวก Dead Cat สองอันเนี่ยสายแจ็ค สามจุดห้า ไว้เสียบตรงนี้ นี่เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบกับกล้องของเรานะครับสายมันแข็งนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเวลาเราเสียบกับกล้องโซนี่หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเสียบ มันจะเป็นประมาณนี้ฮะคือสายมันต้องอ้อมมาเสียบรูหูฟังอีกตรงนึงอย่างนี้นะครับบางทีมันก็อย่างนี้เหมือนกันมันก็ผ่านข้างหน้าอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ยเวลาเราเสียบมันก็จะมารัดด้านหน้าหรือเราไปรัดด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะมันพอดีกับสายเลยนะครับอันนี้แล้วแต่คนจะถนัดนะครับแต่ผมว่าโอเคอยู่นะเนี่ยเวลาเราส่องกล้องเห็นไหมเราก็จะเห็นตัวหน้าจอทันทีแต่ถ้าเป็น Rode มันจะอยู่ด้านบนเราก็ต้องเอื้อมคอไปเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันมอนิเตอร์ติดไม่ติดดูนะครับ ฮัลโหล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 นี่ เนี่ยเวลาเรามองกล้องอยู่ฮะมันก็จะเห็นทันทีคือมันง่ายมากเนี่ยมองมันก็รู้ว่าเส้นเสียงมันติดไม่ติดแล้วเส้นเสียงมันอ่ะเขาเรียกว่ามัน sensitive ไวมากมันจะเด้งขึ้นเด้งลงไวอ่ะแล้วมันมีความถี่ที่ละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่คือผมชอบนะเดี๋ยวมีอะไรอีกข้างในมี Dead Cat สองตัวนะครับ Dead Cat ก็อ๋อเป็นล็อกของมันแบบนี้แบบนี้ ใส่ไงเนี่ย อ่ะอ๋อให้หมุนให้หมุนเดี๋ยวดูว่าแน่นไม่แน่นนะครับเดี๋ยวรู้เลยโอ้เป็นล็อกเลยครับไม่หลุดเลยนะครับมันหมุนเข้าล็อกอ่ะแล้วมันก็หมุนไปเงี้ยเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ขาดเพราะมันหมุนเข้าล็อกนอกจากเราจะหมุนออกมาแล้วก็ดึงออกอย่างเงี้ยนะครับมันหมุนเข้าล็อกถือว่าดีแล้วก็เส้นที่เขาบอกเนี่ยเส้นชาร์จตรงนี้นะครับ Type A to Type C มีอะไรอีก อ่ะมีคู่มือนะครับนู่นนี่นั่นในถุงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสอง สองช่องด้วยกันเดี๋ยวเราลองใส่อันนี้ไปช่องหนึ่งดิปึ๊บ โอเคมันใส่ได้สองช่องครับอีกช่องหนึ่งคุณก็ใส่ Dead Cat ใช่ไหมอีกช่องเออช่องช่องช่องหนึ่งใส่ Dead Cat ช่องหนึ่งก็ใส่ ยู เอส บี เห็นไหมในนี้มันก็จะมีทั้งหมดสองช่องครับเฮ้ยแม่งดีไซน์มาจบจริงตบมือหอมแก้มทีดีใจแบบ ผมไม่คิดว่าแบรนด์คุณจะอินเตอร์ขนาดนี้แล้วคุณก็ปิดอย่างเงี้ยฮะนี่คือเซตหนึ่งแล้วนะที่คุณจะต้องเอาไปคือจบเลยคุณแกะมานี่คือไมค์ที่มีพิธีกรสามารถทำได้คู่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ backup ได้นะครับมอนิเตอร์เสียงได้ในตัวด้วยแม่งเจ๋งมากแล้วคุณภาพแม่งโคตรดีไม่อยากจะอวยหมดละในนี้คือหมดเก็บใส่กล่องใส่คู่มือเข้าไปข้างในนี่นะฮะมันก็มีคู่มือ แม่งแบบทำมาดีจริงๆอ่ะดีไซน์มาแบบคิดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบลาวาเลียนะครับผมเห็นพี่อูเสียบไม่แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูว่ามันแน่นหรือไม่แน่นนะครับนี่คือรูไมค์เอาไว้ที่เสียบบนลาวาเลียนะครับเสียบดูนะ เออไม่แน่นจริงมันแบบมันหลุดง่ายอ่ะ เดี๋ยวลองของ Rode ผมมีหลายอันอันนี้คือ Rode Lavalier ถ้าเป็นแบบเนี้ยหัวมันจะสั้นเห็นไหม แต่เป็นแบบของ Rode เนี่ยหัวมันจะยาวเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะใส่กับตัวไมโครโฟนที่เป็นอนาอ่าเป็นคลื่น ยู เอช เอฟ นะครับที่มันหมุนได้แบบนี้นะครับที่ใส่ถ่านแต่เดี๋ยวเรา lavalier Rode Lavalier Go ครับดูว่ามันจะแน่นหรือไม่แน่น แน่นนะครับ คือต้องเป็นไมค์ชนิดที่ไม่ใช่แบบเนี้ยอันเนี้ยมันจะมีหัวหมุนใช่ไหมหัวหมุนเนี่ยมันจะกินตัวด้ามข้างในไปเห็นไหมคือตัวเสียบมันเหลือนิดเดียวมันทำให้หลุดง่ายแต่ถ้าเทียบกับ Rode แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเทียบกับ Rode Rode เนี่ยมันเสียบแน่น เนี่ยมันแน่นมันไม่หลุดปกติผมจะใช้เซตนี้แต่ของ DJI เนี่ยต้องเป็นไมค์ลาวาเลียที่แบบมีก้านยาวแล้วไม่มีตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้พอมาดูเนี่ยก้านมันจะสั้นทันทีเห็นไหมเนี่ยมันเสียบได้อีกนิดนึงมันก็เลยหลวมนะครับคุณผู้ชม เนี่ยพอเป็นของ Rode ดูนะเสียบ Rode แน่นเลยเนี่ยเสียบ Rode ไม่หลุดนะครับแต่ว่ามันก็ดึงออกมาง่ายอ่ะขนาดเสียบ Rode แม่งยังดึงออกมาง่ายเลยเฮ้ยขอลองอีกทุกตัวฮะ เผื่อเป็นที่ตัวกูตัวเดียว เหมือนกัน หลุดง่ายฮะ ฉะนั้นก็ระวังครับ อันนี้คือข้อติเลยนะครับ DJI ต้องแก้ไขใน gen ถัดไป ผมว่าเขาทำมาแก้ไขใน gen ถัดไปนั่นแหละฮะเขาถึงทำมาแบบนี้ หลุดง่ายจริง ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยโห หลุด โอ้โห หลุด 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 ง่ายจริง มันง่ายเกินไปใช่ไหม แต่ถ้าใครใช้แค่ตัวไมค์มันก็ถือว่าโอเค โอเค ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะ test ไมค์ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ โดยการเสียบตัวรับและตัวส่ง คือจะจะฟังเสียงดิบๆจากตัวมันเลยนะครับ ว่ามันเสียงเป็นยังไง เราจะไม่เอาไฟล์จากในตัวมันนะครับ เพราะในไฟล์จากในตัวมันพี่พงศ์เขาทำไปแล้ว ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่า ไมค์ Rode Wireless สอง กับไมค์ DJI Mic เนี่ยเสียงเป็นยังไง ทั้งต่อลาวเลียและไม่ต่อลาวเลียครับ เสียงจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือไมค์ของ Rode Wireless Go เวอร์ชันสอง สวัสดีครับ เป็นยังไงเสียงของ Rode Wireless Go เวอร์ชันสอง ซึ่งในหลายๆคลิปในหลายคอมเมนต์ในหลายๆ vlog ก็ทำกันไปแล้วนะครับ ว่าเสียงมันเป็นประมาณไหนนะครับ นี่คือ Rode Wireless Go เวอร์ชันสอง เดี๋ยวเราจะเสียบ Sennheiser ไมค์ตัวนี้นะครับ ดูว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเค สวัสดีครับ นี่คือ Sennheiser นะครับ นี่คือการเสียบไมค์ Sennheiser Rode Wireless Go สอง นะครับ พร้อมไมค์ Sennheiser เวอร์ชันสอง เหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปนี่คือเซตที่ผมใช้ประจำ Rode Wireless Go สอง กับไมค์ลาวเลียของ Sennheiser ซึ่งเสียงมันจะดีมากๆ ความไวมันจะไม่เยอะเสียงรอบข้างมันจะไม่ค่อยได้ยิน มันจะเงียบ เวลาเราเงียบเงียบกันเงียบ นี่คือเซตที่ต่างประเทศใช้กันเยอะมากนะครับ Sennheiser กับ Rode โอ้ใช้ทำคอนเทนต์ได้ เสียงคมชัดใสทีเดียวนะครับ นี่คือเสียงของ Rode Wireless Go บวก Sennheiser โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น DJI นะครับ โอเค นี่คือไมค์ของ DJI นะครับ DJI Mic เป็นยังไงบ้างครับ เสียง เสียงรู้สึกว่าจะมีความทุ้มมากกว่านิดนึงนะครับ จะไม่แฟดเหมือน Rode เป็นยังไงบ้างครับเสียง แล้วเดี๋ยวผมจะร้องดังๆ สวัสดีครับ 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 นี่คือเสียงของ DJI Mic นะครับ เดี๋ยวถ้าคนตัดต่อเขาบันทึกหน้าจอได้เดี๋ยวเขาจะบันทึกหน้าจอมาให้ดู waveform เสียงนะครับ ระหว่าง Rode กับ DJI ว่า waveform เสียงเนี่ยมันจะมีความตื้นลึกหนาบางแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะหนาหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเสียงจากที่ฟังดูพี่พงษ์รีวิวเนี่ยมันจะหนานิดนึง นี่คือเสียงจากตัว pocket ของมันคือตัวนี้นะครับเล็กๆ ถ้ามันหนักคุณก็แกะออกเนาะ เดี๋ยวเราจะเสียบลาวเลีย ตัวนี้ อืมหลุดแทบง่ายนะครับโหล test test นี่ตีกระกองฮะตีกระกองได้ เท่มาก test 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 นี่คือ DJI Mic บวก Sennheiser นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสียงจาก Rode Wireless Go บวก Sennheiser มาเทียบกับ DJI Mic บวก Sennheiser เนี่ยแต่เดี๋ยวจะตัดสลับกันเลยนะครับ ระหว่างเสียง Rode กับ DJI Mic นะครับ สวัสดีครับ นี่คือ Sennheiser นะครับ นี่คือการเสียบไมค์ Sennheiser Rode Wireless Go สอง นะครับ พร้อมไมค์ Sennheiser เวอร์ชันสอง เหมือนกันนะครับ Test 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 นี่คือ DJI Mic บวก Sennheiser นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสียงจาก Rode เสียบเข้าไป นี่คือเซตที่ผมใช้ประจำ Rode Wireless Go สอง กับไมค์ลาวเลียของ Sennheiser ซึ่งเสียงมันจะดีมากๆ ความไวมันจะไม่เยอะ เสียงรอบข้างมันจะไม่ค่อยได้ยิน มันจะเงียบ เวลาเราเงียบเงียบกันเงียบ นี่คือเซตที่ Rode Wireless Go บวก Sennheiser มาเทียบกับ DJI Mic บวก Sennheiser เนี่ยแต่เดี๋ยวจะตัดสลับกันเลยนะครับ ระหว่างเสียง Rode กับ DJI Mic นะครับต่างประเทศใช้กันเยอะมากนะครับ Sennheiser กับ Rode โอ้ใช้ทำคอนเทนต์ได้ เสียงคมชัดใสทีเดียวนะครับ นี่คือเสียงของ Rode Wireless Go บวก Sennheiser โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น DJI นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง อ่า นี่คือเสียงของ DJI Mic บวกกับ Lavalier ของ Rode นะครับ Rode เวอร์ชันแรกนะครับ ไม่ใช่ Rode เวอร์ชันสอง Rode เวอร์ชันสอง จะเสียงดีกว่านี้ นี่คือ Rode เวอร์ชันแรก สมมุติว่าใครมีแล้วก็เอามาเสียบใช้งานเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะครับ เสียบดูแล้วฟังเนื้อเสียงดูว่าเป็นยังไง ระหว่างการใช้ไมค์ wireless แล้วก็ถอดออก นี่คือไมค์ DJI ที่เป็นตัว Pocket เลยไม่ได้เสียบ wireless นะครับ ดูว่าเป็นยังไง ฟังเอาตามนี้นะครับ ประมาณนี้ของ DJI โอเค โอเค เป็นยังไงบ้างครับเสียงนี่ผมกลับมาเป็นไมค์ Rode แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโชว์ฟังก์ชันฟีเจอร์ของ DJI นิดนึง คือความฉลาดของ DJI คือ DJI เนี่ยสามารถเสียบตรงกล้องได้ทั้งด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้คือเสียบด้านไหนก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นตากล้องเราต้องการมอนิเตอร์เสียงเราก็เสียบมาทางหาเรา สมมุติว่าเราจะถ่ายเองเราก็เสียบหันอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแทรกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นแบบได้ทั้งสองด้าน แต่ของ Rode จะเสียบได้ด้านเดียวเท่านั้น แต่ DJI เนี่ยคุณจะมอนิเตอร์มันด้านไหนคุณเสียบได้ หรือคุณจะถนัดตัว สามจุดห้า เสียง input เข้าเนี่ยคุณอยากให้มันอยู่ด้านไหนคุณก็เสียบสลับด้านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเสียบแบบดูแบบอัดวิดีโอด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับตัวช่องเสียบ คุณก็ต้องอ้อมมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ มันเสียบได้ทั้งสองด้านนี่คือดีมากๆเลยสำหรับ DJI แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือเนี่ยสมมติว่าคุณกลัวแบบว่าเวลาคุณดันมันออกจากตัวแป้น cold shoe ของกล้องเนี่ยคุณกลัวไปแตะปรับเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสามารถปิดเสียงได้ มันก็จะสั่นเนี่ย สั่นตืดๆนะครับ
Okay.
นี่ สั่งจากตัวของตัวรับก็ได้นะครับ สมมุติว่าพิธีกรไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที เลยว่ากดอัดตรงไหน หรือว่ากลัวเขาจะลืมนะครับ เราก็กดให้เขาได้ สมมติน้องพิธีกรเป็นผู้หญิงเป็นพริตตี้อย่างเงี้ยเราสามารถเลือกบันทึกได้เรากดไปเนี่ยมันก็กดอัดอัตโนมัติเห็นไหมนี่ ก็กดอัดเสียงไปโดยที่ลบไม่ได้เนี่ย เนี่ยกดปิดเสียงให้ก็ได้นะครับ ให้มันออกอีกไมค์หนึ่งเนี่ยหรือ format ตัวการบันทึกก็ได้นะครับนะ ปัดไปนี่ปัดลงมาก็จะเป็นเสียง mono กำลังของตัวสัญญาณเนี่ยก็ปรับได้นะครับ ความดังลบสิบ ลบสิบสองนะครับ แล้วก็บวกสิบสองโอ้โหปรับได้ยี่สิบสี่ระดับเลย ก็ปรับเป็นศูนย์แล้วกันนะครับอ่าโอเค แล้วก็นี่ขนาดบรรจุ อ๋อปรับเสียงความดังของหูฟังได้ การตั้งค่าเห็นไหมการแจ้งเตือนการสั่นเราปิดก็ได้นะครับ การเชื่อมโยงอุปกรณ์นี่ดูได้ว่าเชื่อมโยงตัวหนึ่งหรือตัวสองอยู่นะครับ คนที่มอนิเตอร์ข้างหลังเนี่ยเราก็กดดูได้ ความสว่างโอ้สว่างสูงสุดเลยนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยปรับได้ วันเวลาเดือนปีรีเซ็ตข้อมูลจากโรงงานเวอร์ชันข้อมูลที่ปฏิบัติตามโมเดลนู่นนี่นั่นนะครับ เวอร์ชันเฟิร์มแวร์พวกนี้ถือว่าสว่างมากๆเลย และที่สำคัญถ้าเกิดกลัวจะมือลั่นแบบนี้คุณกดตรงนี้ก็ได้ฮะหนึ่งทีมันจะเป็นการล็อกหน้าจอครูไม่สามารถปัดได้เห็นไหมมันก็จะปลอดภัยไม่ต้องไม่ไปจิ้มไปตัดอะไรก็ปลดล็อกได้พอปลดล็อกก็ปัดได้ปกติโอ้โหทำมาครบคุ้มจบภายในตัวเดียวนี่คือ DJI Mic ครับผมผมต้องบอกเลยว่าโดนพี่หลามแกป้ายยามาผมก็สั่งทันทีกับเทพแกเจ็ตก็มาส่งทันทีครับดิฟรถมาอย่างรวดเร็วถือว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เดี๋ยวไปลองเรื่องการใช้สัญญาณในที่คนแออัดมาซึ่ง Rode เนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับผมเนี่ยมีไมค์ทุกยี่ห้อแล้วก็เกือบทุกรุ่นเลยนะครับซื้อมายกเว้น Sennheiser ตัวที่มันเป็นคลื่น ยู เอช เอฟ ตัวนั้นยังไม่ได้ซื้อพวก Sony พวก Saramonic อะไรซื้อมาหมดแล้วมาลองหมดแล้วนะครับสุดท้ายก็ใช้ Rode แล้วสุดท้ายก็มาซื้อ DJI ใช้นะครับซึ่งมันมีหลายตัวมากที่ใช้กันก็ลองดูครับคลิปนี้ก็มา unbox ให้ดูแล้วก็มาบ่นให้ฟังน่าจะนานอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับเสียงสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับออกแบบมาได้ดีจริงๆอ่ะกูยังไม่จบผมต้องบอกเลยว่าออกแบบมาดีจริงๆครับ DJI สุดยอดตบมือ ข้อเสียคือเวลาเราเก็บเข้ากล่องเนี่ยมันจะต้องถอดตัวนี้ออกแล้วตัวนี้มันต้องเก็บไปในนี้เราไม่สามารถพกตัวนี้ไปได้แต่จริงๆเราพกเป็นกล่องอะดีมันเก็บได้หมดนะครับเราใส่ลาวเลียไปในกล่องได้อะไรเงี้ยแล้วก็ข้อเสียข้อนึงคือเสียบลาวเลียแล้วมันหลวมแค่นั้นเองอ่ะเนี่ยเก็บลงไป
Okay.
โอ้โหชาร์จแบบสบายๆชาร์จทีเดียวติดสามตัวเงี้ยนะครับ Rode เนี่ยเวลาใช้เสร็จต้องมาชาร์จสามตัวนะครับสาย ยู เอส บี ต้องมีสามอันนะครับเต้าชาร์จก็ต้องรองรับอีกสามอันเพื่อมาเสียบชาร์จนะครับแต่เนี่ยเสียบตัวเดียวจบไปเลยนะครับคุณลองไปจับดูวัสดุแม่งโคตรดีนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ